สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง JULA CHANNEL นะคะ มื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูผัดกะเพราปลากระป๋องนะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไปนะคะ ให้มันเป็นสีเหลืองนิดนึงนะคะ แล้วเฮาก็ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ อันนี้เฮ็ดกินตอนเช้าแล้วก็เฮ็ดมากินที่ทำงานนำนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ซอสหอย น้ำตาล ผงนัว รสดี น้ำปลานะคะ โอเค แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไป ใส่ใบกะเพราแล้วก็แครอทนะคะ หอมมากเลยนะตอนทำน่ะ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ สุกเป็นที่เรียบร้อย นี่ มันก็สิฟดเด้ ฟดบุกๆๆ เด้ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ตลับข้าวเลยนะคะ พร้อมไปทำงานค่ะ